สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับวันนี้เรามาถ่ายบรรยากาศนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนแล้วก็เมื่อวานฝนฟ้าก็ตกกระหน่ำลงมาอย่างหนักนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำไมเหตุผลอะไรเต่าทอง ชาแนล ถึงต้องไปตัดข้าวที่นาของเจ้าของนะครับสักครู่นะครับ พี่น้องมาดู นาข้างเคียงเห็นไหมครับ เวลาฝนฟ้าต้นข้าวที่มันสูงสูง งามมากๆนะครับ ต้นข้าวที่งามมากๆเนี่ย เวลาฝน โปรยปลายมาเนี่ยเห็นไหมพี่น้องข้าวกำลังตั้งท้องเนี่ย ถ้าเราไม่ตัดต้นข้าว ถ้าเราไม่ตัดต้นข้าวนะครับ มันก็จะเป็นแบบเนี้ยฮะข้าวก็จะล้มระเนระนาดอันนี้อันนี้ขนาดยังไม่ถึง ยังไม่ถึง ฤดูหนาวนะครับพี่น้อง ลมหนาวยังไม่มานะครับ ข้าวก็จะเริ่มล้มล้มนะครับอันนี้คือ นาของพี่น้องที่อยู่ตรงข้าม บ้านข้างเคียง จริงๆนาแปลงนี้เราก็เคย เคยเช่าเขาทำนาปรังนะครับ เห็นไหมพี่น้องเวลามันงามจัดปุ๊บเนี่ย มันก็จะล้ม ทีนี้เวลาล้มปุ๊บเนี่ยข้าวมันออกรวงไม่ได้ เวลาออกรวงมาก็กลายเป็นลีบเสียหายหมดเลยนะพี่น้องเนี่ยขนาดตอนนี้ล้มจริงๆมันก็เริ่มล้มแผ่ วงกว้างไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่ตัดเนี่ยอย่างอย่างตอนนี้ถ้าตัดก็สายเสียแล้วเพราะว่า ข้าวมันงอกงามเต็มที่นะครับ ถ้าอย่างของเราเนี่ยก็คือข้าวกำลังสมบูรณ์อยู่ ตัดก็ยังไม่เสียหายอะไรนะครับ อันนี้ผมนะถึงถ่ายคลิปนี้เพื่อให้พี่น้องได้ดูว่า เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าทำไมเต่าทอง ชาแนล ถึงพากันไปตัดต้นข้าวที่แปลงนามันก็เป็นเคล็ดลับนะของการ ปลูกข้าวของชาวนาเช่นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เต่าทอง ชาแนลก็ขอ <laughs> จบการถ่ายทำ คลิปการ การพิจารณาข้าว ให้พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับได้ดูได้ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ